สวัสดีค่ะ BB Honey Witch Tarot ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาทำ Love Story กันนะคะ จะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยไพ่จะมาเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของใครนะ ก็เป็น อารมณ์แบบ random นะ อ่านไปเรื่อยนะ แล้วแต่ว่าไพ่จะบอกอะไรเรานะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยความสัมพันธ์ของ คุณกับเขานะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีการนอกใจเกิดขึ้นนะหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คือเขาก็ไปเลือกคนอื่นน่ะเขาไม่ได้เลือกเรานะสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้เลือกเรา นะมีความเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะเหมือน ไปเลือกคนอื่นแล้วไปคบกับคนอื่นแล้วนะ ไม่ได้แบบไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแล้วเท่าที่เห็นหน้าไพ่ตอนนี้นะ คือในขณะที่เขาตัดสินใจเลือกอีกคนไปแล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาอาจจะ เหมือนแบบ อาจจะยัง สับสนอยู่นะยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนสถานการณ์น่ะมันบังคับให้เขาจะต้องเลือกมากกว่า สถานการณ์มันบังคับมากกว่าเหมือนมันไม่สามารถที่จะควบสองไม่สามารถที่จะ คบสองคนคุยสองคนแบบนี้ต่อไปได้แล้วเพราะ มันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนสถานการณ์มันบีบบังคับให้เขาจำเป็นจะต้องเลือกคนนั้น จำเป็นจะต้องเลือกที่จะไปต่อกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เท่าที่เห็น เหมือนเขาเลือกคนนั้นก็จริงแต่ ในความเป็นจริงแล้วเขาก็ ยังสับสนอยู่ นะยังสับสนอยู่ว่า เขาเลือกถูกไหมเขาตัดสินใจถูกไหม มันควรจะเป็นแบบนี้แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดว่าเขาอ่ะน่าจะยังมีคิดถึงคุณอยู่นะยังคิดถึงคุณอยู่ยังอยากจะกลับมาติดต่อกับคุณนะแล้วสิ่งที่ไพ่มันขึ้นมาก็คือว่า มันก็มีแนวโน้มที่เขาจะยังกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกนะ มีแนวโน้มที่เขาจะติดต่อมานะ อาจจะปลดบล็อกแล้วก็ติดต่อมา หรือไม่บางคนเขาก็อาจจะทำอะไรบางอย่าง มันเป็นสถานการณ์ที่เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างแล้วมันทำให้ได้พูดคุยกันได้ติดต่อกันก็ได้นะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นได้นะคะ นะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาหรือต่อให้คุณกับเขาจะได้กลับมาพูดคุยกันเนี่ยแต่ความสัมพันธ์มันก็ไม่มีทางกลับมาเป็นแบบเดิมนะเพราะเขายังไม่สามารถเลิกกับคนนั้นได้ด้วยเหตุปัจจัยอะไรต่างๆนะแต่มีแนวโน้มที่เขาอาจจะยังกลับมาพูดคุยกับคุณอยู่นะเท่าที่เห็นหน้าไพ่โอเค แล้ว เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Fool 2เหรียญเด็กไม้ 6ดาบ 9ไม้ The World 4ดาบ King ไม้ Judgment กับคุณเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ มันยังดูมีความลังเล เหมือนเขากำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่นะ กำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำยังไงดี จะกลับมายังไงดี จะกลับมาพูดคุยกับคุณยังไง จะใช้วิธีไหนดี นะ เท่าที่เห็นก็คือความรู้สึกของเขาอะ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่แหละ ยังคิดถึงคุณอยู่ อาจจะยังอยากกลับมาพูดคุย อยากกลับมาเจออะไรประมาณนี้นะ เขาอะยังอยากกลับมาหาคุณอยู่นะ แต่อย่างที่บอกว่า คือไพ่มันก็ตีขึ้นมาแล้วว่ามีแนวโน้มที่เขาจะติดต่อมา แต่การติดต่อมาในที่นี้มันก็อาจจะมีระยะห่างเกิดขึ้นอีกได้ หรือบางคนนะ ก็อย่างที่บอกว่า คือกลับมาแล้วก็จริง แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังมีระยะห่าง ยังไม่สามารถกลับไปเป็นแบบเดิมได้ หรือไม่ บางคนก็อาจจะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละ เป็นตัวคุณเองที่ด้วยความที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ คุณก็เลยแบบเหมือนเขากลับมาคุยกับคุณ แต่คุณก็ไม่อยากจะไปคาดหวังหรือไม่อยากจะไปทำอะไรมากนะ ไม่อยากไปวิ่งตามเขาแล้วอะ เป็นอารมณ์นั้น คือเขาก็ยังอยากจะกลับมาหาคุณแหละ เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ เอาจริงๆความรู้สึกลึกๆของเขาอะ เขายังอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ คือถ้าเมื่อก่อนเคยอยู่ในความสัมพันธ์กัน หรือเคยเป็นแฟนกัน บางคนที่เคยเป็นแฟนกัน เขาก็ยังอยากกลับมาคบอยู่เหมือนเดิม ยังอยากกลับมาเป็นแฟนกับคุณนั่นแหละ หรือบางคนถ้าเกิดความสัมพันธ์มันเคยดีกว่าตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นั้นมันกลับมาเป็นแบบเดิมเหมือนอย่างที่มันเคยเป็น นะ โดยรวมก็คือความรู้สึกของเขาน่ะ เขาก็ยังตัดใจไม่ได้หรอกนะ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย เหมือนเขากำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ เท่าที่เห็นเนี่ย สถานการณ์ปัจจุบันนี้คือเขายังไม่ได้ทำอะไรนะ เขายังไม่ได้ติดต่อมา เขายังไม่ได้ติดต่อมา เขายังไม่ได้ทำอะไร แต่ไพ่บอกว่าในเร็วๆนี้นะ ไม่เกิน 1-2 เดือนเนี่ย ก็มีโอกาส ที่เขาจะ กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกรอบ กลับมาติดต่อกับคุณอีกรอบ นะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ ของคุณกับเขานะ จะเป็นยังไง 5ถ้วย 4เหรียญ 7ดาบ Chariot 2ไม้ ควีนดาบ 6ถ้วย 1เหรียญ 3ดาบ The Moon นะ ใช่ ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่คุณกับเขาอะ ควีนดาบ โอเค อ่ะ เท่าที่เห็นแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ ถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป เท่าที่เห็นระยะใกล้ๆเนี่ย คิดว่า เขาอะ อย่างที่บอกคือเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากกลับมาติดต่อกับคุณ ยังอยากกลับมาพูดคุยกับคุณ แต่เขายังไม่กล้านะ เท่าที่เห็นเนี่ยเขายังไม่กล้า บางครั้งเขาก็ อยากคุยเดี๋ยวนั้นเลยอะ อยากตัดสินใจอยากทำเดี๋ยวนั้นเลย แต่ พอผ่านไปสักแป๊บนึงก็เปลี่ยนใจอีกแล้ว นะ เหมือนเขามีความกลัว นะ กลัว อาจจะกลัวถูกปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย หรือเขารู้สึกว่ามันควรทำหรือไม่ควรทำวะอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะด้วยความที่เขาก็อาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้ว มีคนอื่นแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ไม่รู้ว่าเขา ทำแบบนี้แล้วมันจะได้อะไร หรือทำแบบนี้แล้วคุณจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเขาค่อนข้างกลัวหลายๆอย่างนะ หลักๆก็กลัว คุณจะปฏิเสธเขาแหละ กลัวคุณจะ เย็นชาใส่ หรือกลัวท่าทีที่คุณจะมีกับเขาอะนะ เขารู้สึกว่า คุณน่าจะ ตอบสนองเขาไปในทิศทางแบบ เชิงลบอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือหลักๆที่เขากลัว กลัวแบบถูกคุณปฏิเสธ นะ เหมือนเขาคิดว่าตอนนี้คุณน่าจะ ไม่ชอบขี้หน้าเขาไปแล้วหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยกลัวนะ แต่โดยหลักๆเนี่ย ภายในระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะ ภายในระยะเวลาประมาณ 3 เดือน เขาน่าจะยังกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ อย่างที่บอกว่ามันมีแนวโน้มที่เขาจะติดต่อมานะ ภายในระยะเวลา 3 เดือนนี้ ในหน้าไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะ เดือนนี้เดือนอะไร เดือนนี้เดือนมกรา บางคนเขาอาจจะกลับมาในเดือนมีนา นะ ช่วงเดือนมีนาหรือ ช่วงปลายปลายเดือนกุมภาเป็นต้นไปเนี่ย มีแนวโน้มที่เขาจะพยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ หรือมันจะมีสถานการณ์ที่ทำให้ได้เจอให้ได้พูดคุยกันนะ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเขาอะน่าจะเป็นฝ่ายที่ติดต่อมาเองนะ แต่ถามว่ากลับมาแล้วความสัมพันธ์มันดีไหม ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้ดีหรอก นะ มันก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าเขากลับมาแล้ว คุณก็อาจจะ เหมือนเป็นอารมณ์แบบทักมาแล้วคุณเห็นน่ะ คุณเห็นแล้วคุณก็ ลังเลอะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ ไม่รู้ว่าจะตอบดีไหม ไม่รู้ว่าจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันก็มีแนวโน้มว่า เขากลับมาก็จริง แต่คุณก็จะมีระยะห่างกับเขานะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันก็ กลับมาคุยก็จริง แต่มันก็ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะ ถ้าเขามีใครอยู่แล้ว เขาก็จะยังอยู่กับคนนั้น หรือถ้าบางคนมันอาจจะสลับกัน บางคนถ้าคุณมีใครอยู่แล้ว มันก็เป็นไปไม่ได้อะ มันก็ไม่มีทางที่จะพัฒนาไปได้มากกว่านั้นนะ คิดว่า เนี่ยแหละ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ คือความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะกลับมาสักแป๊บหนึ่ง กลับมาแป๊บหนึ่ง กลับมาตอนที่กลับมาพูดคุยกันเนี่ย น่าจะคุยหรืออยู่ในความสัมพันธ์กันสัก 1-2 เดือนนะ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีการห่างๆเงียบๆกันไปอีกนะ เหมือนกลับมาแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ไปมากกว่านั้นน่ะ คิดว่า โอเค อันนี้ก็คือ Love Story นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ได้เล่าออกมานะ ก็ คอมเมนต์หน่อยนะว่าตรงกับใครบ้างนะคะ เรื่องราวที่ ไพ่กำลังเล่าอยู่นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Love Story นะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อย ไพ่มีอะไรอยากบอกอยากแนะนำ <laughs> น้ำผึ้งและยาพิษ ระเริงไฟ <laughs> สับสน อ่ะ กองไฟในมือ เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยไพ่ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ นะ ไพ่ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ มันน่าจะเป็นลักษณะที่แบบเขาอาจจะเข้ามาสักแป๊บหนึ่ง <laughs> คือไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาแล้วมาพร้อมกับปัญหาหรือเปล่านะ สมมุติว่าถ้าเขากลับมาเนี่ย แล้วเขามีแฟนอยู่แล้ว นะ หรือมีคนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาก็ อาจจะมีปัญหากับเราหรือเปล่านะ นะ ก็ต้องระมัดระวังนะ ถ้าเกิดเขาแบบมีใครอยู่แล้ว หรือถ้าคุณมีใครอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ มันอาจจะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นได้นะคะ ไพ่ก็ตีสรุปขึ้นมาเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะ toxic ความสัมพันธ์นี้มันเป็นพิษกับคุณนะ มันไม่ได้ดีต่อใจคุณ มันไม่ได้ดีกับชีวิตของคุณนะ เหมือนไพ่ก็จะเตือนๆมากกว่าว่าแบบว่า ถ้ากลับไปมันก็นะ ก็ toxic แบบเดิมนะ หรือมันไม่มีทางเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันไม่มีทางจบแบบ happy ending อะความสัมพันธ์เนี้ย นะ มา ขอดูหน่อย มีราศีอะไร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ โอเคสำหรับคำทำนาย Love Story วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG ของเราได้นะคะ สนใจดูดวงก็แอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดทุกๆอย่างจะอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ